จริงๆแล้วการพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมเรียนว่าเป็นการตอกย้ำถึงจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เราได้พูดไว้ตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งและตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคชาติไทยพัฒนาขึ้นมา ต้องเรียนว่าการที่จะทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในมิติใดบริบทใดก็แล้วแต่แนวทางแนวนโยบายจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาพวกเราได้เน้นย้ำนะครับจุดยืนข้อหนึ่งที่สำคัญของเราคือการทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนไทยที่เทิดทูนสักการะของพวกเราทุกๆคน ดังนั้นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าการที่เราไม่แตะต้องไม่แก้ไขไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่พรรคชาติไทยยึดไว้ ตลอดจนรวมไปถึงแนวทางทัศนคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ดังนั้นถ้าหากว่าแนวทางนะครับของพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ มีแนวคิดเช่นเดียวกับชาติไทยพัฒนาคือเราไม่ไปแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่แก้ไขไม่ยกเลิกและมีแนวทางทัศนคติในเชิงบวกนะครับเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เราสามารถมาพูดคุยทำงานกันได้ แต่ถ้าหากว่ามีพรรคการเมืองใดนะครับมีแนวทางที่แตกต่างไปจากนี้หรือคิดเห็นไม่ตรงกับเราเราก็จะแยกย้ายกันทำงาน ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าสมมุติว่านะครับวันนี้ต้องเรียนอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าไม่ใช่พูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งมีแนวทางคล้ายกันกับพรรคชาติไทยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนาก็ยินดีที่จะสนับสนุนแต่ การทำงานของพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้อง ไม่มีพรรคการเมืองใดที่มีแนวคิดที่แตกแยกออกไปจากที่พวกเราคิดอยู่ ถ้ามีพรรคการเมืองใดนะครับมีแนวคิดแตกแยกออกไปนั้นก็คงจะแยกย้ายกันทำงานนะครับไม่ได้คงจะไม่ได้ทำงานร่วมกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญที่ได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าสิ่งที่สำคัญมีทั้งประเด็นเรื่องการแก้ไขและการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว และผมได้พูดต่อด้วยว่าคือทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งในส่วนของชาติไทยพัฒนาและผมเชื่ออย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยเช่นกันนั้นเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ เรียกว่าพรรคตั้งกันขึ้นมาเลยทีเดียว เรามีแนวทางที่คล้ายคลึงกันนะครับถ้าหากว่าพรรคการเมืองใดมีทัศนคติในเชิงบวกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมคิดว่าก็พูดคุยกันได้นะครับ คือจริงๆเราไม่ได้คือพรรคชาติไทยพัฒนาเราไม่ได้จะเลือกที่รักมักที่ชังพรรคนั้นพรรคนี้นะครับเราเพียงแค่บอกว่าถ้าทุกพรรคที่ทำงานร่วมกัน แล้วมีในเอ่อเรียกว่าทัศนคติแล้วก็มีแนวนโยบายไปในทิศทางเดียวกันเรายินดีที่จะยกมือให้ในการทำงานในฐานะที่เขาจะเสนอทางทางพรรคเพื่อไทยนั้นจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมคิดว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเราก็พอจะประเมินได้ณระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถประเมินได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าพรรคชาติไทยมีเรียกว่ามีอคติหรือว่ามี bias อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนสาธารณชนก็จะเห็นได้แล้วนะครับตัดสินใจกันเองได้นะครับ
แล้วตายครับเชิญ
ก็ต้องเรียนว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับทำงานด้วยกัน มันต้องคิดไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าทำงานด้วยกันแล้วคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดไปอีกทางหนึ่งซึ่งอยู่กันตรงกันข้ามเลยนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงทำงานด้วยกันไปไม่รอดนะครับดังนั้นชาติไทยพัฒนาถึงได้บอกว่าถ้าหากว่ามีพรรคที่แนวคิดมีเช่นนี้นะครับแล้วก็ได้จัดนี่คือสาเหตุที่ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้เนี่ยชาติไทยพัฒนาเราไม่เคย เยื่อนออกจากจุดยืนตรงนี้เลยแล้วเราก็พูดตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดคือวันที่สิบหกพฤษภาคมที่มีสื่อมวลชนถามผมที่ ตอนข้างหน้าครม.ผมบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ชาติไทยพัฒนาเราก็ยินดีทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าถ้าจะทำงานด้วยกันต้องมีแนวคิดมีแนวนโยบายที่ตรงกัน
ผมผมตอบ